วันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นกฎหมายใหม่นะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยประชาชนคนธรรมดาไม่สามารถขายวิตามินซีขนาด1,000 มิลลิกรัมได้นะครับจะต้องให้เภสัชกรแล้วก็ร้านขายยาเป็นผู้จำหน่ายเท่านั้นแต่จริงๆแล้วพี่ตั้งแต่เราเป็นโควิดกันมาเนี่ยเราจะรู้สึกตัวว่าเฮ้ยเราป่วยน้อยลง
อืม ครับ อาๆ
ค่ะ
นะเราก็บางทีเนี่ยอุ้ยแบบปีหนึ่งปกติเราป่วย 3-4 ครั้ง
ค่ะ
อืม
แต่นั้นมีโควิดเรารู้เรื่องล้างมือรู้
ใ
ใช่
เรื่องการวิตามินซีเนี่ยการกินวิตามินซีปุ๊บเราป่วยช้าลง
ช่ๆสุขอนามัย อา
อา
ป่วยน้อยลงจริงๆ
ใช่ค่ะ
อา
ซึ่งวันนี้ครับนะประเทศไทยก็ใส่ใจสุขภาพคนไทยครับก็เลยเปลี่ยนกฎหมายให้คนธรรมดาอย่างเชนธนาเนี่ยสามารถจำหน่ายวิตามินซี1,000 มิลลิกรัมได้
จะได้เข้าถึงง่ายขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าปัญหาเนี่ยก็คือว่าหลายคนบอกว่าเอ้ยไม่คุ้นเลยก็ Amado เป็นบริษัทแรกๆในประเทศไทยนะครับที่ผ่านการทดสอบแล้วก็โรงงานได้มาตรฐานแล้วก็สามารถผลิตนะครับช่วยคนไทยให้แข็งแรงเป็นเสาหลักของครอบครัวได้นั่นเองด้านในจะเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ ฉีกเลย
ฉีกซอง
คือปกติหลายคนบอกฉีกซองเอาอีกแล้วไหมเป็นผงแล้วให้ตักเองไหม
เออใช่ไหม
อ๋อเหรอ
โนจ้าวันนี้ตามกฎหมายครับคือวิตามินซีเนี่ยมันเขาเรียกว่าอ่อนไหวต่อแสงแดด
เป็นแบบไหน
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
เขาเลยบังคับให้ใส่ซอง
อ
อ๋อซองทึบ
ฟอยล์สวยๆอย่างนี้เลย
อ๋อมันต้องทึบแสงนะ
เป็นซองสวยๆอย่างนี้เป็นกำๆเลยนี่นะ
นี่
ก็คือ 1 ซองได้เลย
แล้วทานง่ายพกสะดวก
1 ซองแต่
ค่ะ
แล้วกินทั้งซองงี้เลยใช่ไหม
ทีเนี้ย ทั้งซองแต่ว่าต้องชงเอา
บ้าแล้วฉีกก่อนสิ
คุณจะเคี้ยวซองทำไมล่ะ
แต่ทีนี้ ต้องบอกก่อนว่าเอ๊ะซองมันดูใหญ่กว่า1,000 มิลลิกรัมอันนี้จริงๆซองนี้10,000 มิลลิกรัม
เฮ้ย
โอ้
คือเราใส่วิตามินซีเป๊ะๆเนี่ย1,000
ค่ะ
มิลลิกรัมแล้วแต่เราใส่วิตามิน B เพิ่มไปอีก
ค่ะ อย่างอื่น
อ๋
ใส่ Q10 ให้
เออ
อ
หน้าเด็กไปอีก
โอ
วิ
นะแล้วก็ตัวนี้ครับกินเนี่ยพอมีวิตามิน
้
B นะครับจะสามารถลดการกินกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังได้ด้วย
อ๋อเห
ค่ะ
อุ๊ยดี
นะครับ
รอ
จัง
ให้เราสดชื่น
ซึ่งทีนี้หลายคนบอกว่าท่องมาตั้งแต่เด็กและวิตามินซีสรุปมันช่วยอะไรกันแน่นะ
เออ
ค่ะ
ครับคือวิตามินซีเนี่ยถ้าเกิดกินประจำไปอย่างต่อเนื่องผสมกับการพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับวิตามินซีเนี่ยจะช่วยลดเรื่องของการเลือดออกตามไรฟัน
ใช่
อ่ะ
นะไม่โทรมนะครับผิวสวยแล้วก็เป็นหวัดยากขึ้นหรือใครเป็นหวัดเนี่ยก็จะฟื้นตัวไวขึ้นนะครับแต่ข้อดีที่เป็นผลประโยชน์แฝงคือใครที่ขาวซีดเป็นผีแคสเปอร์เนี่ย
ฮะ
มันจะกลายเป็นขาวอมชมพูขึ้นมา
อ๋อสุขภาพดีค่ะ
มีเลือดฝาดขึ้นมาและนี่คือการชงวิตามินซี1,000 มิลลิกรัมที่จำหน่ายโดยประชาชนหน้าตาใสๆตาดำๆ
เออ
ค่ะ
ไม่ใช่เภสัชกรแก้วแรกในทีวีประเทศไทยครับนี่
มาแล้ ว
ว้าวน่ากินมาก
นะเราเข้าสู่ยุคสมัยใหม่แล้วนะประชาชนเข้าถึงวิตามินซี1,000 มิลลิกรัมได้ง่ายขึ้นข้อดีตัวนี้ครับไม่ใส่น้ำตาล
ค่ะ อ๋อ
เออ
ไม่มีไขมันตามสไตล์อามาโดนะครับนี่วิธีการกินคือให้กินหลังอาหารเช้านะครับ
ค่ะ
อืม
กินหลังอาหารเช้าไปนี่แล้วถ้าเกิดเอาความสดชื่นนะ
อยากได้ความเย็นอะ
ก็ใส่เข้าไปในน้ำแข็งอย่างนี้โอ
โอ้
โอ้สดชื่น
โ
สดชื่น
น่ะ
น้ำลายสอเลยนะ
ห
อุ๊
ครับนี
อุ๊
่
ย
ยสดชื่นเห็นก็สดชื่นแล้ว
นะอันนี้วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม
มีหลอดไหมคะดูดเลย
ถ้ามีหลอดนี่ดูดอร่อยเลยนะฮะไปดูภาพคนที่ใช้จริงครับน้องคะแนนเนี่ยเขาเป็นภูมิแพ้มาตลอดชีวิตแล้วป่วยง่ายนะมีโรคอะไรเนี่ยเขาเช็คอินเป็นคนแรก
ค่ะ
อ๋อเหรอ
เสมอแต่หลังทานตอนนี้สดใส
นี่
เป็นเน็ตไอดอลเลยนะครับนะตอนนี้กิจกรรมยามว่างคือตีกอล์ฟ
นี่โอ้
อ๋อเห
ค่ะ
นะ
รอ
แล้วสิ้นปีนี้
ตีที่ไหนอะ
คุณชนะอยากไปด้วยค่ะ
ตีแถวสนามพี่ชนะเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะฮะแล้วสิ้นปีก็จะเที่ยวต่างประเทศนะครับหรือไปดูคนนี้น้องนิกกี้ครับคนนี้ทำงานที่ไทยจีน
อ๋อ
ค่ะ
คือบินไทยบินจีนเป็นประจำทุกอาทิตย์ครับทีนี้พอไปจีนเนี่ยคือเขาเวลาเขาติดหวัดกันเขาติดกันทั้งประเทศเลยเขาก็กังวลทีนี้พอกินวิตามินซีของเราทุกวันนะครับ1ซองเนี่ยนะตอนก่อนตอนหลังอาหารนะครับเขาก็ไม่ป่วยเลยหลังๆคือเมื่อก่อนเวลาเขากลับมาไทยนะเขาจะครั่นเนื้อครั่นตัวอยู่ช่วงหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
นะสุ่มเสี่ยงว่าจะป่วยไหมบางทีก็ไม่รู้อะไรไปกินพารา2เม็ดซึ่งจริง
ค่ะ
อุ๊ย
ผิดวิธีนะกินเป็นวิตามินซีแบบนี้ดีกว่า